บอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
แม่ไม่เปลี่ยนดาวแม่ไม่เปลี่ยน
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
แม่ไม่เปลี่ยน
กูจะได้ไปเปลี่ยนกางเกงกูด้วยเนี่ย
โอ้โห
อะไร
ไปขาดไปทั้งหมดเลย
ไอ้นมที่มันห้อยนะชายเชือกเองหรืออะไรวะ
โอ้โห
ไม่ใช่ชายเชือกที่อยู่เห็นนะชายน้อย
นั่นมันลายกางเกงกู
ยกกล้องถ่ายกันใหญ่เลยนะ
ช่วงนี้กูฟิตเลยใหญ่ขึ้น
โอ้โห
หมายถึงขาเนี่ย
น่องใหญ่ขึ้นนะสิ
เออ
ช่วยด้วย
บอกให้ไปเปลี่ยนชุด
เปลี่ยน
มานั่งหัวเปียกเนี่ย ไปเปลี่ยนชุด อีเดือนบอกให้ไป
ไม่ใช่เดือน
ไปเปลี่ยนอีเดือนไปเปลี่ยน
ไม่ใช่เดือน
ไม่ทำไมร่วงฮะ
ไม่ใช่เดือนค่ะ เดือนอยู่นี่นี่ไม่ใช่เดือนนี่ดีดีเองค่ะ
ดีดี
ดีดีไม่ใช่เดือนค่ะเดือนอยู่นี่ค่ะ
แต่งหน้าอะไรเนี่ย
โอ้โหมันแฉะค่ะดึงฉาก
ทาตาแฉะขปุนนั่นนะ
ดาว
กูแน่
แม่กลัวแล้วดาว ดาวช่วยแม่ด้วย
มองอะไรฮะว่าอะไรอีเดือนไปเปลี่ยนชุดบอกให้ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนชุด
โอ๊ย อะไรของมึงเนี่ย
ไปเปลี่ยนชุด
มึงอะไปเปลี่ยนชุด มันผ่านไปจะถึงข้าง ไปเปลี่ยนไม่เกี่ยวเลย
เดือดร้อนอะไรฮะ
ไม่เกี่ยวเลย
ก็มันฝันอยู่
กูไม่ได้ฝันมันฝันนี่ ไม่เลยจะเอาให้ตาบอดจริงๆแล้วมึงเนี่ย
ดาวอย่าทำแม่โอ๊ย
บอกให้ไปเปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนชุด
โอ้ย
ร้องอะไรเดือน นี่ มีเข็มไหมสอยให้ลูกพี่สิ
ไม่ต้องมายุ่ง
อะไรอ่ะ
ทำไม ขาวไม่ได้เบล
ลิเกที่ นี่ถ้าเป็นผู้หญิงจะยอมสักคืน ขาขาวก็เมียกูอีก
เด่นช่วยแม่ด้วย
แม่
เหลอะไร
ดาว ดาวบังคับแม่ให้เปลี่ยนชุดดำและเป็นหัวหน้าโจร เด่นแม่ไม่อยากทำ เด่นสัญญากับแม่นะว่าจะบวชให้กับแม่ แม่อยากเห็นชายผ้าเหลืองของเด่นก่อนแม่จะตายนะลูก
ครับแม่ลูกสัญญาลูกจะบวชให้แม่
ช่วยแม่ด้วย
ดาว
บอกให้ไปเปลี่ยนชุดไง มันไม่บวชแล้วบ้าผู้หญิง
ดาว
ไป ติดผู้หญิงกูไม่บวชหรอก
โอ้โห แม่
ไอเด็กนี่แม่ ออก
โอ้โห แม่มีเคราะห์ไปปล่อยเต่าเหอะ แม่ขังเต่าไว้
ไอ้บ้ามึงเห็นได้ไงวะเนี่ย
พี่
ฮะ แม่
แม่มา
แม่เลี้ยงเต่า
ตะหนุ
แม่มา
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 มาเข้าฝันเอง
อืม
น้องชายมาเข้าให้แม่มึงใส่ชุดดำไปโดนหน้าโจร
อืม
น้องมึงเอาแส้อะไรฟันแม่แม่ขอให้มึงบวช
อ้าวแล้วพี่รู้ได้ไง
ไม่รู้ได้ไงกูอยู่ในฝันกับมึงด้วย
ผมต้องไปแล้ว
แม่ลบข้อมูล
ฝันแบบนี้ต้องปล่อยเต่า สนอเคราะห์
ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วพี่
ทำไมล่ะน้อง
พี่อย่างนี้ดิผมอยู่ไม่ได้แล้วคือว่าผมได้รับปากแม่ไว้ผมจะไปบวชให้เขา
นะ ไปบวชดิไป
พระเอกขอพระเอก ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วผมต้องไปจากที่นี่ผมจะไปบวชให้แม่
ถ้าเรื่องความฝันเป็นความจริง งั้นพี่เราจะอยู่กันไม่ได้แล้วล่ะเด่นเอ๋ย
เราต้องไปไหน
บวช ไปบวชเถอะเดี๋ยวไปบวชให้แม่
ผมจะไปแล้ว แล้วพี่อะ พี่ไปกับผมนะ บอกพี่ยาข้าห่วงใย
ครับ
ความฝันยิ่งใหญ่เข้ามาเยือนห่วงแม่คนดีดวงเดือน จะไปดู